แล้วก็ดิจิทัลวอลเล็ตนี่อยากได้กันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเลย
อยากได้ค่ะอยาก
ไม่ค่อยได้ยินเลยครับอยากได้ไหมครับดิจิทัลวอลเล็ตอยากได้ไหมครับ
อยากได้ค่ะ
จะได้เงินคนละ10,000 บาท ถ้าลองคิดดูสิครับบ้านหนึ่งมีคน3คน5คน7คนเนี่ยท่านได้ 30,000 50,000 70,000นะ ถ้าสามารถเราไปตั้งตัวได้เปลี่ยนชีวิตได้ไปทำธุรกิจใหม่ๆได้นะท่านลองคิดดูนะครับว่ามีคุณประโยชน์มากน้อยขนาดไหนอย่างไร แล้วก็เงินที่ได้ไปนี่นะไปใช้ที่กรุงเทพก็ไม่ได้นะต้องใช้ในเขตที่ท่านอยู่นะ มันจะพัฒนาชุมชนที่ท่านอยู่ด้วยนะ ไม่ใช่พัฒนาแต่แค่เมืองใหญ่อย่างเดียว นะครับตรงนี้เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ มีหลายท่านไม่เห็นด้วยแต่ผมก็ไม่เห็นด้วยกับคนที่ไม่เห็นด้วย นะครับแต่ว่าเราเองเราก็พยายามจะฟังรับฟังความคิดเห็น เพราะเราเป็นรัฐบาลของประชาชนนะครับเราเองเราก็ต้องรับฟังแล้วก็ต้องกลั่นมาให้ดีว่าเป็นนโยบายที่มันดีแล้วก็โดนใจคนทุกคนถ้าลองคิดดูนะครับว่าถ้าวันที่1 กุมภาจะมีเงินเข้ามาในระบบ 560,000 ล้านเนี่ยศูนย์กี่ตัวเนี่ยผมยังจำไม่ได้เลยนะ 560,000 ล้านเนี่ยถ้าเกิดเป็นภาคที่ท่าน อุตสาหกรรมเนี่ยท่านจะผลิตสินค้ามารองรับไหม ถ้าจะมีการซื้อขายวัสดุที่มาทำ ของที่จะเตรียมขายไหมถ้าจะมีการจ้างคนเพิ่มไหมจะมีการทำงาน overtime เพิ่มมากขึ้นไหมเงินจะอยู่ในกระเป๋าพี่น้องประชาชนได้มากขึ้นขนาดไหนอย่างไร ท่านอย่ายอมนะท่านอย่ายอมให้คนที่ ไม่เห็นด้วยที่ไม่มีเหตุผลเนี่ยมายับยั้งโครงการนี้ไม่ได้ นะครับอันนี้ถ้าเกิดชอบอยู่ดีอยู่ก็ขอให้พูดบ้าง ขอให้เปล่งเสียงออกมาบ้าง นะครับอย่างเช่นภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเรื่องลดค่าไฟ เรื่องลดค่าน้ำมัน เหล่านี้เนี่ย ท่านต้องพูดนะว่าท่านมีความสุขท่านดีใจที่รัฐบาลนี้ทำให้ เราเองเราก็เป็นคนเหมือนกันเราเองเราก็ต้องขวัญและกำลังใจเหมือนกันท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้เนี่ยวันนี้วันเสาร์นะครับท่านก็อยากตีกอล์ฟท่านก็อยากอยู่บ้านเหมือนกันนะครับแต่วันนี้ก็เข้าใจถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน เราก็อยากมาฟัง